ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าว ได้รับการเปิดเผยจากนางบัวลินสุวิเศษ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแม่ค้าร้านอาหารตามสั่ง ซึ่งตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนสูญเงินเก็บในบัญชีจำนวน สองล้านห้าแสนบาทค่ะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้น สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผ่านมา ห้า เดือนแล้วคดีไม่มีความคืบหน้า ไม่มีการติดต่อกลับมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงตัดสินใจร้องสื่อช่วยติดตามความคืบหน้าในคดี เผยคิดหนักจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ นางบัวลินบอกว่าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาพร้อมกับอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมสรรพาวุธ เพื่อแจ้งสิทธิ์เงินบำนาญของสามีที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปว่ายังมีเงินตรงนี้ค้างอยู่ โดยคนร้ายสามารถระบุข้อมูลของสามีซึ่งเป็นลูกจ้างประจำแผนกอาวุธ สอง กรมสรรพาวุธทหารบก ได้อย่างถูกต้องครบถ้วน ประกอบกับสามีตนยังมีเงินบำนาญตกค้างอยู่ หลังเพิ่งเสียชีวิตไป จึงทำให้หลงเชื่อแล้วก็พูดคุยกับคนร้ายทางโทรศัพท์ หลงพูดคุยได้สักพักหนึ่งคนร้ายแนะนำให้ตนเองทำตามขั้นตอนในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งตนเองก็หลงเชื่อแม้กระทั่งการสแกนใบหน้าผ่านทางโทรศัพท์ ต่อมาโทรศัพท์มือถือของตนเครื่องค้างไม่สามารถกดหรือทำอะไรได้ ทำให้ตนถูกมิจฉาชีพดูดเงินจากบัญชีแรกจำนวน สองล้านบาททันที และตามมาด้วยเงินในบัญชีที่สองอีก ห้าแสน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านห้าแสน บาท จากนั้นใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งโทรไปปรึกษาลูกชายคนโต จึงได้รู้ว่าถูกมิจฉาชีพหลอกดูดเงินจากบัญชีทั้งสองบัญชีไปแล้ว จึงเข้าไปแจ้งความ จนถึงวันนี้ผ่านไป ห้า เดือนคดีไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย จากที่เคยคิดว่าจะมีความหวังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ว่าตอนนี้ตามตัวคนร้ายไม่ได้ผ่านมา ห้า เดือนแล้ว ไม่มีใครติดต่อแจ้งความคืบหน้ากลับมาเลย ทุกวันนี้ยอมรับว่าท้อแท้มาก แทบไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อลูกชายอีกสองคน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ